ความเจ็บนี่คือมันก็ผ่า
มันจะแค่ตึงๆหน้าท้องนี่เคยทำอะไรมาก่อนไหมครับเคยตัดกระเพาะดูดไขมันไส้ติ่งอะไรพวกนี้ไหม
ตัดปีกมดลูกค่ะ
ตัดปีกมดลูกทำตอนผ่าคลอดไหมครับหรือว่ายังไง
ไม่เพิ่งทำเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ทำไมถึงตัดนะครับ
เขาเรียกอะไรนะถุงน้ำเหรอเป็นซีสเลยค่ะเป็นถุงน้ำท้องถ้าจะไม่ผิดข้างซ้าย
ช็อกโกแลตชีส เป็นซีส ข้างไหนครับ แต่มดลูกยังอยู่เนาะ
ค่ะ
โอเค
ทำ3อย่างวันเดียวกันได้แล้วก็กลับบ้านได้ใช่ไหมคะ
ถ้าสัญญาณนี้คือหมายความว่าท้อง
แขนขา
แขนขา ก็นอนสัก2 คืนก็ดีครับเพราะว่าจะได้แบบไม่ลำบากมาก
เอาแต่ถ้า2อย่างท้อง
แขนกับท้องใช่ไหมครับโดยปกติก็กลับได้นะ
ความเจ็บนี่คือมันก็ผ่า
ผ่าคลอดนี่แหละครับปกติเราที่ถามมาก็จะแค่แบบปวดแบบตึงๆเหงื่อสำคัญมากแบบเหงื่อเนี่ยบางคนอาจจะแบบมีเหงื่อเยอะ แล้วบางทีปล่อยให้เหงื่ออาบแผลอยู่อย่างเงี้ยก็ทำให้แผลมันแดงแตกขึ้นมาได้นะครับเพราะเหงื่อมันจะกัดแผลเนาะมีแบคทีเรียเกิดขึ้น บุหรี่ก็สำคัญนะครับบุหรี่เนี่ยอาจจะไม่ได้สูบเองดมจากคนอื่นก็มีผลเหมือนกันทุกๆอย่างสามารถแก้ไขได้หมดไขมันในช่องท้องก็คือเป็นไขมันที่มันไปเกาะตับตับเกาะไส้ต่างๆพวกเนี้ยอันนี้เราไม่สามารถที่จะเข้าไปศัลยกรรมได้
ค่ะ
แต่ต้องใช้การเลือกควบคุมอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับไขมันนอกท้องทั้งหมดนะก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นข้างบนเนี่ยก็ดูดเอาเนาะข้างล่างเนี่ยก็ตัดออก
ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้วเลือดของเราเนี่ยมันจะไหลจากขาขึ้นหัวใจแต่พอเรามัดโอเวอร์เนี่ยมันจะไหลจากขาขึ้นหัวใจยากขึ้นแต่ถ้าเราเดินไวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลดความเสี่ยงนี้ลง
อ๋อ